สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้าน ผมอยู่กับคุณเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามี สาม เรื่องใหญ่ที่ต้องคุยกันยาวๆ ตั้งแต่การเชือดไก่ให้ลิงดูในกรมราชทัณฑ์เกมการเมืองลับลวงพรางระหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชน และสถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ ที่วิกฤตจนฝ่ายค้านต้องยื่นข้อเสนอเร่งด่วน เริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อนแรงที่สุดในวงการยุติธรรมครับ หลังจากที่มีข่าวฉาวโฉเรื่องเจ้าหน้าที่เรือนจำเอื้อประโยชน์ให้ผู้ต้องขังกลุ่มจีนเทา จนสังคมตั้งคำถามหนักมาก ล่าสุดวันนี้พลตำรวจโทรุทธพล นวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ไม่รอช้าครับ ออกมาแถลงสั่งฟันเจ้าหน้าที่ระดับสูงทันที โดยมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนจำนวนสองนายครับ ซึ่งตำแหน่งไม่ธรรมดาเลย คนแรกคือระดับผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และอีกคนคือเลขานุการผู้บัญชาการเรือนจำครับ ท่านรัฐมนตรีรุทธพลยืนยันนะครับว่า การสั่งเด้งฟ้าผ่าครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองภายในองค์กร แต่เป็นเพราะคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง พบพยานหลักฐานที่ชัดเจนว่ามีพฤติการเอื้อประโยชน์จริง ซึ่งเรื่องนี้กระทบต่อภาพลักษณ์ของกระทรวงยุติธรรมอย่างรุนแรง จึงต้องจัดการให้เด็ดขาด
ขยับมาที่สนามการเมืองใหญ่กันบ้างครับ ตอนนี้กลิ่นของการยุบสภาเริ่มลอยมาเตะจมูกนักการเมืองกันแล้ว ทำให้เกิดดีลลับและการต่อรองที่น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันเอง นั่นคือพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่พรรคเพื่อไทย คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่ และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ออกมาเปิดเผยครับว่าคุณเท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชน ได้เข้ามาพูดคุยเพื่อขอร้องเรื่องสำคัญ เรื่องของเรื่องคือพรรคเพื่อไทยเตรียมจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เพื่อซักฟอกรัฐบาลครับ แต่ทางคุณเท้งพรรคประชาชนขอให้ชะลอการยื่นซักฟอกออกไปก่อน เพราะอยากให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระที่สามให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเสียก่อนครับ เหตุผลที่ต้องรีบคุยกัน เพราะมีสัญญาณชัดเจนจากฟากรัฐบาล โดยเฉพาะจากนายกอนุทิน ชาญวีรกูล ว่าอาจจะมีการชิงยุบสภาในช่วงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ หรืออาจจะมีมติครม.เร่งด่วนในวันที่ เก้า ธันวาคม ซึ่งทางคุณจุลพันธ์ก็มองเกมขาดครับว่าถ้ารัฐบาลชิงยุบสภาหนีการอภิปรายจริงๆ ก็อยากเรียกร้องให้นายกอนุทิน รักษาคำพูดไว้กับพรรคประชาชน ว่าจะต้องเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญ อย่างน้อยที่สุดต้องให้ครม.มีมติส่งคำถามประชามติพ่วงไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าให้ได้ ส่วนเรื่องที่พรรคประชาชนมาขอให้ชะลอการซักฟอกนั้น คุณจุลพันธ์บอกว่าเป็นไปได้ทุกอย่างครับ แต่พรรคเพื่อไทยขอกลับไปหารือภายในก่อน เพราะจุดยืนคือต้องการตรวจสอบรัฐบาลที่ก่อให้เกิดความเสียหาย แต่ก็ต้องรักษามารยาทพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วย งานนี้ต้องจับตาดูครับว่าฝ่ายค้านจะผนึกกำลังกันติดหรือไม่ หรือจะโดนเกมยุบสภาของรัฐบาลตัดขาไปซะก่อน
ปิดท้ายกันที่สถานการณ์ภัยพิบัติที่น่าเป็นห่วงมากทางภาคใต้ครับ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตอนนี้ระดับน้ำเข้าขั้นวิกฤต หรือธงแดงแล้วครับ และที่น่ากังวลคือระบบสาธารณูปโภคเริ่มเป็นอัมพาต ทางด้านคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้วิเคราะห์สถานการณ์นี้ว่า นี่คือ Urban Flood หรือภัยพิบัติในเขตเศรษฐกิจ ซึ่งต่างจากเชียงรายที่เป็นดินโคลน ที่หาดใหญ่ปัญหาหลักคือ ขาดน้ำสะอาดและไฟฟ้าครับ ทางเพื่อไทยจึงยื่นข้อเสนอเร่งด่วน สี่ ข้อถึงรัฐบาลให้ทำเดี๋ยวนี้เลยครับ หนึ่ง คือกู้วิกฤตน้ำสะอาดหรือ Water Rescue ต้องระดมรถผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่จากเหล่าทัพไปจอดในจุด safe zone กลางเมืองหาดใหญ่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง คือต้องมี Action Plan ในการแจ้งเตือน ไม่ใช่แค่บอกแค่ระดับน้ำ แต่ต้องใช้ระบบ Cell Broadcast ยิงข้อความเข้ามือถือชาวบ้านเลยว่า โซนไหนต้องหนี จุดไหนคือศูนย์อพยพ สาม คือเกราะป้องกันเศรษฐกิจหรือ Economic Shield เพราะหาดใหญ่คือเมืองค้าขาย หยุดแค่วันเดียวเสียหายทั้งภาคใต้ รัฐบาลต้องสั่งแบงก์ชาติ ให้เตรียมประกาศพักชำระหนี้และปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือ Soft Loan ทันที และข้อสุดท้ายคือรัฐบาลต้องตั้งผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่มีอำนาจเต็ม เพื่อแก้ปัญหาหน้างาน เพราะที่ผ่านมาถือว่าล้มเหลวในการรับมือครับ ทางห้องข่าวข้างบ้านก็ขอส่งกำลังใจให้ชาวหาดใหญ่ และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทุกท่าน ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ